กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะในเบรกที่สองของเรานะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะฮะผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องรูปร่างแล้วก็ดูแลน้ำหนักด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะนั่นก็คือโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยอยู่กับเรามานานแสนนานเลยนะฮะตั้งแต่ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าเลยนะฮะเวอร์ชั่นเก่าคือยังไงคือใส่สารสกัดไปเกือบยี่สิบตัวนะฮะในสารสกัดไม่ว่าจะเป็นนะฮะสารสกัดจากชาเขียวสาหร่ายสีน้ำตาลแล้วก็
ครับ ครับ อืม อืม
L-Carnitine อันนี้คือหลักๆนะฮะ
อือฮึ
หลักๆเลยที่พี่ขวัญกับน้องต่อเนี่ยเขาคิดสูตรนี้มา
ครับ
น้องต่อเนี่ยอายุเกือบร้อยอ่าไม่ใช่เกือบร้อยร้อยกว่าโล
อืม
ร้อยกว่าโลพี่ขวัญมีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับคุณหมอบอกถ้าไม่ลดน้ำหนักจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นมะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลดน้ำหนักด่วนเลยนะฮะน้องต่อก็อ้วนมากนะฮะร้อยกว่าโลเขาบอกว่าร้อยโลเขาน่ารักแต่แม่เขากลัวเขาจะเป็นเบาหวานความดันนะฮะ
ครับ อืม เออ
ซึ่งไม่นานก็คงจะเป็นอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเขาคิดสูตรตัวนี้มันนั่นก็คือสูตรเก่า
เออ
น้ำหนักลงไปนะฮะจากคนน้ำหนักร้อยกว่าโลเนี่ยเหลือเพียงสี่สิบอ่าเหลือเพียงหกสิบกิโลหกสิบกิโลนี่คือราคาเคลมนะฮะตัวจริงๆน้องต่อเนี่ยน่าจะประมาณห้าสิบแปดกิโลกรัมเท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับ
สูงเกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ
อืม
วันนี้เขาออกมาตัวใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นโซโซโนพลัสยังใส่สารสกัดตัวเดิมเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือคุณผู้ชมนะฮะเพิ่มเติมคือนะฮะเขาใส่ตัวนี้ไปคุณผู้ชมนะฮะสำหรับนี่เลยนะฮะซินไบโอติกนะฮะซึ่งเป็นจุลินทรีย์มีทั้งอ่าครับมีทั้งพรีไบโอติกนะฮะแล้วก็มีทั้งโปรไบโอติกนะฮะช่วยในเรื่องของการชำระล้างดีท็อกลำไส้นะฮะไม่ให้ปวดบิดเวลากินนานๆ
ครับ ครับ อืม ครับ
และช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเพราะบางคนเนี่ยน้ำหนักลงแต่มีหน้าท้องเพราะว่าไม่ได้ถ่ายออกมาแล้วก็ไม่ได้ดีท็อกออกมาวันนี้โซโซโนพลัสนะฮะเขาการันตีเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยกล่องหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วนะฮะ
เออ ครับ
ขายดีในอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะฮะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะคุณผู้ชมครับ โซโซโน่หนึ่งกล่องปกติราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราไม่ขายครับ จัดให้ราคาพิเศษเลยครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ หนึ่งกล่องนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูแลเป็นคอร์ส เป็นเซ็ตทวงหุ่นสวยเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็สามารถซื้อนี่ได้เลยครับ กับโซโซโน่สามกล่องครับ
ฮะ
ซื้อ สาม กล่องแล้ว เราแถมให้อีก
อืม
หนึ่ง กล่องนะครับซื้อ
ฮะ
สาม แถม หนึ่ง ปกติเนี่ย เก้าพัน กว่าบาท เราไม่ขายนะฮะ
ฮะ
เราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น
ฮะ
ซื้อ สาม แถม หนึ่ง เหลือเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ และแน่นอนว่าพี่ขวัญเอง น้องต่อเองมีการค้นพบวิธีลดแบบควบคู่การปรับอาหาร การลดอาหารด้วย ฉะนั้นการปรับอาหารควบคู่การวิธีลดอย่างถูกต้องปลอดภัยต่อสุขภาพจะเป็นอย่างไรมีเคล็ดลับดีๆนะฮะ
ฮะ
ลองสแกน คิว อาร์ Code นะฮะ หรือว่า ไลน์ แอดไปที่ โซโซโน Thailand ได้เลยเดี๋ยวพี่ขวัญจะเป็นคนตอบเองเลยนะฮะ
ถูกต้องอ่ะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะไม่ดีจริงสองแม่ลูกคนนี้เขาไม่การันตีอย่างแน่นอนแล้วก็ทานจริงด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะมากันที่ข่าวต่อไปค่ะ
เราไปดูนะครับ คุณนกอุษณีย์ครับ เตรียมจ่อฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดทำให้เสียหายที่มาต่อว่านะฮะ ก็ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับกรณีนักแสดงสาวนกอุษณีย์ถูกอดีตเพื่อนสนิทจั๊กจั่นนะฮะ กับแฟนหนุ่มคุณเควัฒนาเนี่ยดำเนินคดีเอาผิดในข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาโพสต์ชี้แจงว่า ชี้แจงค่ะเราเนี่ยไม่เคยหลบหนีหมายเรียกตามที่มีข่าวออกไปเลย
อ้าวเหรอ
ไม่เคยขาดการติดต่อกับพนักงานสืบสวนเจ้าของคดีมีหลักฐานการติดต่อและหนังสือแจ้งเลื่อนเข้าพบครบถ้วน
เออ
ที่มาโคราชเนี่ยเพราะรับปากชาวบ้านไว้เรื่องของการทำโรงทาน
เออ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ยกเลิกนะคะเจอกันเหมือนเดิมตามที่อสมได้มีการประสานเอาไว้ค่ะก็คือมันไปทำบุญนะฮะขอบคุณค่ะทิ้งไว้แบบนี้และล่าสุดคุณนกอุษณีย์เองก็มีการบอกว่าประกาศชัดเจนว่าเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดแล้วนะคุณแม่นะ
เออ เออ ค่ะ ค่ะ
ที่มาด่าจนเสียหายเลยนางก็ให้ทนายความเนี่ยรวบรวมหลักฐานเอาไว้เพื่อดำเนินการทางกฎหมายแล้วนะจ๊ะปลบอกว่าพวกจุดๆก็เม้นกันดีๆ
ค่ะ เออ
นะเราไม่เกี่ยวเพราะว่ามีหมายศาลคนอื่นแล้วก็มีคอมเมนต์มานะมีคอมเมนต์เหมือนกันนะฮะ
เออ ค่ะ
ทางด้านของคุณนกอุษณีย์เองก็เปิดใจเรื่องคดีความว่าก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วกันตนได้มีการตั้งทนายให้เป็นผู้ดูแลในส่วนของคดีความ
ค่ะ
และหลังจากที่นิ่งมานาน
ค่ะ
เงียบมานาน
เออ
ไม่ได้ตอบโต้ใดๆตลอดระยะเวลาที่ถูกสังคมเนี่ยกล่าวหา
เออ เออ
ก็จะมีพวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยนะฮะเข้าไปต่อว่าเสียเสียหายเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ
ก็ได้ให้ทนายแคปไว้แล้ว
เออ
รวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะมีการฟ้องนะฮะแล้วก็พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังให้กำลังใจอย่างดีเสมอมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ด้านของคุณนกอุษณีย์นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
เออ ก็จะฟ้องกันไปนะคุณแม่นะ
เหนื่อยค่ะนะคะฟ้องกันไปฟ้องกันมามันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะลูกนะเออ
เออ เออ ครับคราวนี้จากคนที่โดนฟ้องไปดูคนที่เป็นเจ้าตัวที่ไปฟ้องกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณจั๊กจั่นนะฮะก็ได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแสดงความยินดีเรื่องการแต่งงานกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของเธอนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้เองนะคุณจั๊กจั่นก็ยังได้เผยสั้นๆถึงเรื่องของอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ถูกจับกุมว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตเราเนี่ยต้องเดินหน้า move on ได้แล้ว
ค่ะ
ขอไม่พูดถึงนะคะขอเดินหน้าสิ่งที่ไม่ดีไม่โอเคเราทุกคนก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับเอออันนี้คือฝั่งของเรื่องของคดีคงคดีความต่างๆเนาะ
เออ ค่ะนะคะ คือเขาบอกว่าเขาว่ากันว่านกโดนหนักกว่าอาบีนะคะเพราะว่านกเนี่ยอันนี้ตามตามข่าวนะลูกนะแม่ไม่ได้เพิ่มนะลูกนะเพราะว่านกเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ทนายความก็จัดการกันไป อ่า ครับ อือฮึ
อาบีเนี่ยเขาพูดให้คนอื่นฟังว่าคนนั้นคนนู้นคนนี้คนนั้นเออแต่เขาไม่เคยไปโพสต์ในในโลกโซเชียลไง
ครับ อ่า ครับ
แต่ของนกเนี่ยที่แม่ฟังจาก แหล่งข่าววงในเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะให้นกเนี่ยรู้สึกสำนึกว่าเออมันไม่จริงมันไม่ใช่อย่างที่นกคิด
อือฮึ อืม
เออนะคะก็ไม่มีอะไรแต่ว่าคดีเนี้ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็โดนฟ้องขนาดนี้เนี่ยมันคุยกันได้ค่ะ
อืม
มันคุยกันได้เพราะมันเป็นเป็นแค่หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อือ
นะคะ ถามว่าจันเขาจะมาเรียกเงินกับนกกับอาบีไหมพี่ก็ว่าจันเขาคงไม่เรียกหรอกค่ะนะคะเขาคงอยากจะทำว่าข้างหลังอย่าไปทำกับคนอื่นอีกหรือไม่อย่าไปทำกับคนอื่นอีกนะ
ครับ อืม ให้เป็นบทเรียน
ให้เป็นบทเรียนในชีวิตไปนะฮะเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต้องดำเนินกันต่อไปจะมารักมาหวงจะมาอะไรอะไรก็ไม่ได้
ครับ อ่า อืม
ถามว่าอาบีทำไปเพราะว่าเกลียดจันไหมก็ไม่ได้เกลียดแต่เขาคงจะทำไปเพราะว่าความรักแล้วรักมากจนเกินไป
อืม
รักและหวงมากจนเกินไป
อืม
นะฮะไม่อยากให้แต่งงานอยากให้อยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต
ครับ อืม
<laughs> มันไม่เป็นไปไม่ได้เนาะ
มันไม่ make sense กันด้วยแหละเออ
คนเราเป็นผู้หญิงเขาก็ต้องมีคนมาจีบแล้วเขาก็ต้องสร้างอนาคตนะคะ
ครับ เออ
จะไม่ให้เขาตัวอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิตก็ไม่ได้
ก็อายุก็ไม่ได้แบบว่าน้อย
อายุก็ไม่ได้น้อยแล้วนะคะอย่างโอมนี่ต่ออนาคตจะแต่งงานไหมคะ
เออ ครับ ไม่แต่งครับ
ได้แต่งงาน
ถือพรหมจรรย์
จันอะไรอะไร
พรหมจรรย์
อ๋อมาจัน
เอ่อพรหมจรรย์
อ๋อ
จะต้องโสด ต้องซิงตลอดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโสดแต่ไม่เท่าไหร่แต่คำว่าซิงเนี่ยแม่ไม่เชื่อ
เออ ซิงอยู่
ไม่จริง
ซิงอะซอง
ใจแม่จะให้แม่พูดไหมล่ะ
ไม่ต้องพูดแม่
ให้แม่พูดไหมล่ะ
พูดอะไรอีกแล้ว
ให้แม่พูดไหมล่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยโม้ยนี่ตกเป็นข่าวยิ่งกว่าดาราวะเนี่ย
แล้วเออแล้ว
อะไรนะแม่ใจเย็น
อ่ะ
อะไรคุณแม่
เธออย่าข้างหลังเธออย่าพูดเปิดช่องให้ฉันด่าสิ
ไม่เปิดแล้วแค่บอกว่าเป็นเป็นคนที่แบบว่ารักษาพรหมจรรย์เฉยๆเอออาจารย์อะไรก็ได้อาจารย์อะไรอาจารย์อะไรก็ได
สิ่ง จานอะไรจานอะไรจานอะไร จานอะไร อ๋ออ๋อ
้ เออ เออ ไม่ต้องล้วงลึกเลย
เหลือเหลือแต่สะดือเท่านั้นนะที่ยังไม่โดนเสียบอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าแบบเสียบเคตบัตรล้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรนะ
ไม่ใช่ เสียบโดยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรคุณแม่
มีดบางอีนี่
มี
น้องโอมเนี่ยเขาชื่อชื่อชื่ออีกชื่อหนึ่งนะฮะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องมิตร
มิตรอะไรนะฮะ
มิตรด้าม
อ๋อ มิตร
มิตรด้าม
โอ้ยนะขยันตั้งชื่อจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ
เราพูดถึงมิตรอะไรไปพูดถึงนางงามดีกว่าคุณแม่
ทำไมอ่ะ
มีข่าวนางงามเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนที่เป็นบอกว่านางงามที่เหมือนว่าต้องใช้คำว่านางงามตกอับได้ไหมอ่ะเพราะว่าเหมือน
ไม่ใช่นางงามเขาเป็นนางแบบ
เป็น ก็ เอาเหรอไปอดีตนางแบบเหรอ
เป็นนางแบบ
เออไปอดีตนางแบบ
อดีตนางแบบชื่อดัง
เออจากชีวิตหรูโด่งดัง
ยุค ยุคประมาณปลายแปดสิบต้นเก้าสิบ
เออ
จอยลิตัสใช่ไหมเออทำไมอ่ะ
ใช่ ก็คือตอนนี้เองจากชีวิตหรูโด่งดังต้องมาขายข้าวตามริมทางนะฮะเป็นข้าวต้มอ่าใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากพิษโควิด
ขายข้าวต้มปลา
สิบเก้า ครับสำหรับอดีตนางแบบชื่อดังยุค เก้าสิบ อย่างจอยติตัสนะฮะที่หลายคนต่างรู้จักกันดีนะฮะแต่อมไม่น่าจะทันนะคุณแม่อมอะ
หนูไม่ทันหรอกพี่เต๋าทัน
อมเอออมไม่อมไม่ค่อยได้
สมัยก่อนเนี่ยมันมันยุคเขาว่ามันเป็นยุคลูกครึ่งเออฉันเล่าให้ฟังแล้วกันฉันดูข่าวมาแล้วไม่ต้องอ่าน
อ่ะ อ่ะ ครับ
จอยเนี่ยเขาเขาเขาเป็นนางแบบรุ่นแอนซีเรียม นะคะรุ่นแอนซีเรียมรุ่นอังคณาทิมดีรุ่นนู้นน่ะนะคะปลายแปดสิบต้นเก้าสิบก็เป็นลูกครึ่งยุคนั้นสมัยนั้นเขาชอบลูกครึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
ไป cast อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นลูกครึ่งเนี่ยก็จะได้งานโฆษณาได้งานเดินแบบถ่ายแบบ
อืม
คนไทยไม่ค่อยได้เกิดนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจอยจะแต่งงานกับหมอนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นคุณหมอฟันหรือเป็นหมอ skin นะพี่เต๋าจำไม่ผิดนะฮะถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วย
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนมีรายได้เดือนละแสน แล้วตอนหลังก็ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันมา
อืม
เพราะวันนั้นนั่งดูช่องอมรินทร์อยู่ แล้วก็บอกว่าขับรถออกมา แล้วก็มาเช่าตึก
อืม
แล้วก็มาเปิดร้านขายข้าวต้มอยู่แถวสมุทรสาคร
ครับ
นะคะ ขายกลางคืนแต่จริงๆแล้วเนี่ยนางแบบเนี่ยนะคะ
เออ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าชีวิตของการเป็นนางแบบเนี่ยมันมีช่วงช่วงเวลาที่สั้น มันไม่ได้มันบ้านเราเนี่ยมันยาวกว่าที่อื่นเพราะบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนสวยที่เป็นหุ่นดีเยอะไม่เหมือนเมืองต่างประเทศ
ครับ อืม ครับ
ต่างประเทศเนี่ยมันทั่วโลก
ครับ อืม
นะฮะมันมาแค่สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดมันก็ไปกันแล้วสามปีก็ไปกันหมดแล้ว แต่เมืองไทยเนี่ยประมาณห้าปี ห้าปีเก่งหน่อยก็สิบปี
อืม
นะฮะหลังจากนั้นก็แก่กันหมดแล้วนะคะมันก็มีเด็กใหม่ๆขึ้นมาและตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจมันพัง
ครับ อืม
เราต้องใช้คำว่าพังนะคะเพราะว่า
ครับ
สภาวะเศรษฐกิจมันพังเพราะว่าด้วยมันมันสถานการณ์ทั่วโลกเราจะไปโทษประเทศไทยประเทศเดียวไม่ได้มันเป็นทั่วโลก
อืม ครับ
แล้วก็มันกำลังจะดีขึ้นพอมันกำลังจะดีขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยปกติเนี่ยอย่างปี
ยังไง
สี่สิบ เนี่ย สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง มันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้มันหนักกว่า สี่สิบ มันหนักกว่าเยอะเลยนะฮะหนักกว่าหลายเท่าเพราะว่าเมื่อก่อน สี่สิบ เนี่ยมันเป็นมันเป็น สี่สิบ เนี่ยมันเป็นรากหญ้าพอปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมัน
อืม
มันเป็นข้างบนด้วยไงเอ๊ะสี่สิบเป็นรากหญ้าหรือข้างบนจำไม่ได้ละ รู้สึกว่าสี่สิบจะเป็นอ๋อสี่สิบมันเป็นข้างบน
เป็นข้างบนชั้นสูงเลยแล้วก็คือ
เป็นข้างบนเอ้ยไม่สี่สิบเป็นรากหญ้า
ฮะ
รูปรอบเนี้ยเป็นคนรวยรวนหมดเลย คนรวยเจ้าของกิจการโรงแรมเป็นหมดเลย
สี่ สี่ศูนย์คือแค่ข้างล่างโดนอ่าอ่าอ่า
ข้างล่างโดน ข้างบนน่ะรอดแต่ณวันนี้มันโดนกันหมด
อ่า ก็คือทั้งทุกชั้น
ทั้ง ทั้งสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นพีระมิดเนี่ย
<laughs> อ่า
มันโดนหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยพังพินาศสันตโลกันไปหมดเลย
อ๋อ
โรงงโรงงานปิดคนตกงานไม่มีสาเหตุก็ตกงาน
อืม
พอมันกำลังจะดีขึ้นมันกำลังจะดีขึ้นมันมาเจอสภาวะโรคระบาด
ครับ อืม
จากอู่ฮั่น
ครับ
มันก็เลยพังพินาศสันตโลเลย
เออไปทั้งหมดทุกชั้น
นะคะ มันก็เลยพังพินาศสันตโลทั่วโลกไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว
อ่าฮะ
ทั่วโลกพังหมดเลย
ครับ
พอเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะพอมันพังเสร็จปั๊บเนี่ยคนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมเงินเก่าๆเอาไปไหนหมด
อืม
มันกินหมดตั้งแต่เจ็ดปีแล้วค่ะ
อืม
มันใช้เงินเก่าเนี่ยกินมาตั้งแต่เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไป อ๋อ
เจ็ดปี
อ๋อ เอ๊ะ ถ้าย้อนกลับไปเจ็ดปีห้าหกห้าสี่สามสองเอ๊ะ ใครเข้ามานะ
มัน
ยุคที่ปรับเปลี่ยน
มันเจ็ดปีเนี่ยมันใช้เงินไปหมดแล้วนะคะสมัยก่อนเนี่ยเอาพี่เต๋าเล่าให้ฟังนะคะ
อ่า ครับ
เล่าให้ฟังเฉยๆ
อืม
สมัยก่อนคนเป็นนักข่าวเนี่ยก่อนเจ็ดปีเนี่ย ก่อนเจ็ดปีเนี่ยวิ่งงานวันละสิบงานนะคะงานอีเวนต์มีสิบงานนะคะ
อืม อืม
จัดติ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 ดกันเลย พอหลังก็เกือบเกือบจะมาเข้าเจ็ดปีอ่ะจากสิบเหลือเจ็ดงานเหลือห้างานก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะคนหนึ่งวันหนึ่งก็วิ่งแค่สามงานมันก็จะตายอยู่แล้ว
อืม อ่า ยังไหวอยู่
มันยังไหวอยู่
ครับ
แล้วงานทุกอย่างเนี่ยเป็นเงินเป็นทองหมดทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดขายอะไรได้เป็นเงินเป็นทองหมด
อ่า ครับ
ร่ำรวยอู้ฟู่กันหมดบางคนก็เก็บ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 หอมรอมริบกันไว้บางคนก็เอาไปซื้อที่ดงที่ดินเก็บกันไว้บางคนก็เอาไปซื้อบ้านราคาแพงๆหรูๆเก็บกันไว้
อืม
พอหลังจากนั้นปีที่ เริ่มต้นนับปีที่เจ็ดปีที่หนึ่งของปีที่เจ็ดอะเริ่มนับนะ
อืม
มันเริ่มรู้เลยว่าชะตากรรมประเทศเริ่มเป็นยังไง
เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
มันเริ่มเปลี่ยน
อืม
คนที่ยังมีเงินอยู่มันก็ยังไม่มียังไม่ได้เดือดร้อนมันก็ยังใช้ตรงนั้นกันไปใช้ตรงนั้นกันไปใครที่มีเงินมากมหาศาลหน่อยก็ไม่ได้ค่อยจะเดือดร้อนสักเท่าไหร่
อย่าง เออ
แต่คนที่มีประมาณไม่กี่ล้านเนี่ยมันก็เริ่มใช้ไปใช้ไปเพราะว่าบ้านก็ต้องผ่อน
อืม
รถก็ต้องผ่อนค่าใช้จ่ายเราก็ต้องออกออกจากบ้านทุกวันค่าน้ำมันก็ต้องเติมค่ากินค่าอยู่ค่าใช้มันทุกอย่างค่าไฟเราไม่ได้ใช้ไฟฟรี
อืม ครับ อืม
เราใช้เงินหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดปีผ่านไป ทุกคนหมดตัวกันหมด พอหมดตัวกันหมดเสร็จปั๊บเนี่ยมันแทนที่ว่ามันจะดีขึ้น
อืม อืม
มันกำลังจะดีขึ้น
อ่า
กำลังจะดีขึ้นมาเจอสถานการณ์โรคระบาดอีก
โควิดมาอีก
ซึ่งมันเป็นทั่วโลก
อืม
ทีแรกประเทศไทยเราก็นี่ก็เบาๆติดวันละไม่กี่คนคนสองคนคนสองคนสิบคน
เออ ก็ยังแบบ ยิ้มกันได้
พอตอนหลังมันไปติดเป็น สามพัน ห้าพัน คนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนัก
โอ้โห เออ
ทำให้คนไทยเนี่ยไม่กล้าใช้เงินไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าขับรถไม่กล้าออกไปเดินห้างไม่กล้าที่จะไปซื้อของ
เออ
ทุกวันนี้มันก็เลยเกิดธุรกิจไอ้พวกของอ่ะแพนด้าฟู้ดอะไรพวกนี้ที่ว่าส่งของตามบ้าน
เป็น เดลิเวอรี่ไป
เป็น Delivery ไปหมดแล้วมันก็เลยเกิดธุรกิจตัวนี้ขึ้นมา
อ่า แต่ว่าคนหันมาทำนี่เยอะ
อืม ใช
จากคนที่ทำงานพนักงานบริษัทที่แบบว่าเงินเดือนแพงๆก็มาขับ
่ เอาง่ายๆคนเมื่อก่อนทำงานเป็นเป็นเป็นแอร์เป็นสจ๊วตอ่ะ
อือฮึ
หลายคนบอกว่าเป็นอาชีพนางฟ้าเป็นอาชีพเทวดาเนาะ
เออ
ทุกวันนี้คุณผู้ชมก็ต้องไปกับ Grab Food เนาะ
ครับ
ก็ต้องไปกับ Panda
ครับ
แอร์ก็ต้องไปขายปลาสลิดทอด
เออ
นะฮะน้องพี่เต๋าหลายคนนะทำงานสายการบินมีเงินเดือนเข้าบัญชีเดือนละ
อืม
สองพันห้าร้อย บาท
อืม
สจ๊วตทั้งแอร์ทั้งสจ๊วต
ครับ
เห็นไหมล่ะ
อืม
มันก็ต้องเปลี่ยนอาชีพบางคนก็ไปขายข้าวเหนียวมะม่วง
เออ
บางคนก็ต้องไปขายข้าวเหนียวถั่วดำโอมนี่ถนัดขายข้าวเหนียวถั่วดำ
ต้องเป็นอย่างนั้น อืม ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวถั่วดำสิ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นน้ำกระทุ้งมันจะอร่อย
อ๋อ น้ำกะท
น้ำกระทุ้ง
ิ น้ำกระทุงเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะเป็นแบบที่โอมเป็นนั่นแหละนะคะทีนี้เนี่ยอย่างจอยเนี่ยจอยเขาก็เคยผ่านยุครุ่งเรืองมาแล้ว
<laughs> ครับ อืม
นะคะ แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยมันหมดแล้วล่ะทุกคนก็หมด
อืม
ทุกคนต้องยอมรับว่าทุกคนหมด อาจจะมีบ้านมีรถล่าสุดพี่เต๋าอ่านอ่านอ่านข่าวอ่านข่าวในเว็บอะ
ครับ
มีนักร้องคนหนึ่งไม่ได้ส่งบ้านมาแล้วหกเดือนอะ
อืม
แล้วล่าสุดรัฐแบงก์ชาติประกาศออกมาแล้วนะว่าใครที่ผ่อนไม่ไหวให้รถไปคืนเลย
โอ
ไม่โดน้คดี
อ่าอ่า
เพราะเขารู้ว่ามันไม่ไหวแล้วและสถานการณ์โควิดยังอยู่กับเราอีกนาน เผลอๆอาจจะถูกถึงปลายปี
ปลายปีเพราะยังไม่หมดอะแม่
ฮะ
ปลายปียังไม่หมดหรอกยังต้องเจอกันอีก
ไปมันจะดีขึ้น
อ่า
อะไรก็แล้วแต่มันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันถ้าเราจะบอกว่าโอ๊ยไม่หมดหรอกมันอยู่อีกสิบปีเอาไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วค่ะตายค่ะ
ครับ เออ เราก็ต้องเอาไงก็คือต้องปรับตัวอยู่กันไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออ ครับ
นะคะมันจะอยู่ได้แค่ปลายปีพอปลายปีมันจะดีขึ้นสถานการณ์จะดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้น
อืม ครับ ลืมตาอ้าปากใช่ไหม
หลายคนผ่อนรถหนักโทรไปหาแบงค์เลยนะคะ
อืม
บอกว่าขอผ่อนเท่านี้เท่านี้ได้ไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวฉันเอารถไปคืน
อืม
หลายคนบอกว่าผ่อนบ้านไม่ไหวก็ขอผ่อนดอกไปก่อน
อ๋อ ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดเขามีนโยบายไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อนกี่เดือนกี่เดือนเอาไว้ก่อนค่ะ
ครับ
นะคะเก็บเงินไว้ก่อนเก็บไว้กินเก็บไว้ใช้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนโดนกันหมดยกเว้นมหาเศรษฐีไม่มีไม่มีวันโดนแต่คนปกติเนี่ยสังคมชั้นล่างถึงชั้นกลางเนี่ยโดนกันหมด
อืม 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 พอควักเนื้อมากินจนหมดแล้ว
มันควักเนื้อจนไม่เหลืออะไรแล้วที่หลายคนก็บอกว่านี่เผาจริงนั่นเผาหลอกพี่บอกเลยว่าเราไม่ได้เผาแล้วค่ะเราลอยอังคารแล้วเราเก็บอังคารมาเผาอีกรอบหนึ่งค่ะ
เออ เออ มาสับสับสับให้ป่นๆแล้วก็เผาไปเลย
ถูกต้องค่ะ
เออนะฮะเออ
นะคะ
ที่แม่บอกนักร้องที่ที่บอกว่าใช่คุณไอดินนะพี่นันไหมเห็นอยู่เมื่อเช้า
เออใช่ใช่ใช่
คุณไอดินที่บอกว่าบ้านจะโดนยึดแล้วครับมันอ่ะ
ก็ไปคุยกับแบงค์ได้ไปขอคุยกับแบงค์ได้เราอย่าหายเราไม่อย่าอายเราต้องโทรไปหาเขาเลยแล้วขอคุยเลย
เออ อืม อืม อืม
เขาตอนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้คุยกับเขาเพราะว่าเขาจะมีโครงการดีๆนโยบายดีๆให้กับเราทุกแบงค์
อืม
โทรไปเลยค่ะทั้งรถทั้งบ้านทั้งแบงค์บัตรเครดิตคุณโทรไปเลย
เราสามารถไปต่อรองได้ใช่ไหมแม่แล้ว
ได้ค่ะ บอกเลยว่าตกงานไม่มีงานแล้วก็ผ่อนได้ได้เท่านี้จริงๆถ้า
ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเหรอ เออ
เขาแบงค์มันก็ต้องยอมอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เราเคสแรกที่โดนอ่ะ
อืม อ่า
มันเกือบทุกเคสอ่ะโดนกันหมดอ่ะมีเป็นล้านเคสอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
คุณจะเอายังไงอ่ะเออกำขี้ดีกว่ากำตดนะ
ถ้าไม่เอาก็จะเอาคืน เอารถไปคืนเลย
ก็เอาคืนเอารถไปคืนเลยเขาให้เอารถไปคืนเลยนะคะแล้วก็ไม่มีการฟ้องด้วยนะคะเท่าที่พี่เต๋าฟังมาจากทนายท่านหนึ่งนะคะ
เออ เออ ครับ
เขาบอกใครที่ผ่อนรถไม่ไหวก็เอาไปคืนเขาเลยคืนไฟแนนซ์เลยนะคะเขาไม่ฟ้องด้วยค่ะเพราะว่าสถานการณ์โควิดยังอยู่อีกนานจนถึงปลายปีแต่มันก็จะดีขึ้นอันนี้เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะมันจะดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
อืม ครับ เพราะว่าตั้งแต่มีวัคซีนมาเนี่ย เดี๋ยวประมาณเดือนตุลา
แล้วของฉันเมื่อไหร่จะได้นะ
ไม่ต้องรอก่อนสิใจเย็นเพราะนี่
เหรอ
นี่เนี่ยวันวันที่เจ็ดเนี่ยพวกคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมเขาเพิ่งเรียกกันไป
เออ อ๋อเหรอ
เราก็ใจะเย็นๆก่อนอย่ารีบนะเดี๋ยวแต่บอกว่ามีวัคซีนมาแล้วเดี๋ยวประมาณหนึ่งตุลาเขาจะเปิดในหลายๆจังหวัดที่เป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วนะ
ค่ะ ได้ค่ะ เออ
รวมถึงกรุงเทพมหานครก็จะเปิดแล้วนะ
มีพัทยาภูเก็ตสงขลา
ภูเอ่อแล้วก็มีสุราษฎร์ด้วย
เออนะคะเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเขาจะเปิดแล้วนะคะ
ใช่กรุงเทพแล้วก็นี่เหมือนกันคุณแม่กรุงเทพก็เปิด
นะฮะใจเย็นๆค่ะคุณผู้ชมเราแต่เราเข้าใจนะคะมันก็เย็นไม่ไหวจริงๆอ่ะมันจะตายอยู่แล้วว่าเราจมน้ำแล้วว่าไม่มีใครเอาเอามาช่วยอะไรกูเลยถ้าเป็นไททานิกก็คือจะเป็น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 ซากน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ <laughs> มันเย็นมานานแล้วแม่ หลายปีแล้วนะ <laughs> เออ
ลอยอืดนะฮะ
<laughs>
คงไม่มีใครได้จะโชคดีได้ขนาดนั้นจริงๆแล้วสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันมันเตือนกันมาก่อนหน้าที่มันจะพังประมาณปีสองปีแล้วนะคะ
อืม อืม
มันเตือนกันมาตลอดแต่เราก็ไม่เชื่อกันว่ามันจะพังได้ขนาดนั้นซึ่งสมัยก่อนปีสี่สิบเนี่ยมันพังแค่มันพังได้ไม่นานแล้วมันก็กลับมาฟื้นตัวเหมือนเดิม
เออ
แต่พอรอบนี้มันเจอทั้งโรคระบาดมันเจอทั้งสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกมันก็เลยพังพินาศสันตโล
ครับ ฉุดไม่อยู่แล้ว
สันตโลค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ไหวโทรหาแบงค์ไม่ต้องอายค่ะโทรไปหามันเลยค่ะโทรไปเลยไม่ต้องอายแล้วก็เวลามันโทรมาทวงคุยกับมันตรงๆไปเลยค่ะ
อืมเรียบร้อยไป ครับ อืม อืม
ไม่ต้องอายค่ะนะคะอืม
อืม โอเคจะได้แบบว่ามีแบบว่าชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องเครียดกันนะฮะ
ถูกต้องค่ะนะคะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่อ่ะอย่างสิบจอย ติตัสใช่ไหม
จบแล้วไง
ก็ขายข้าวต้มปลาอยู่ที่สมุทรสาค
เออ <laughs> เอายังกลับมา
ร นางขายนางก็อ้วนแล้วล่ะตอนนี้นางก็ไปตามวัยอ่ะคุณผู้ชมห้าสิบแล้วเนาะ
อ่า อืม อืม อืม
นางก็ไปตามวัยอะค่ะนะคะก็อุดหนุนนางได้นะคะจอยตีตัสนะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมที่เต๋าบอกเลยว่าของดีราคาถูกไม่มีนะคะที่บอกว่าขายอ่ะอันละสองร้อย สองร้อย สองร้อยพี่ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรให้หนูพี่ก็ไม่กล้ากินพี่ก็เชื่อว่าหนูก็ไม่กล้ากิน
อ่าฮะ ครับ อืม
แต่โซโซโนพลัสเนี่ยแม่ทำให้ลูกกินเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใส่ของดีแน่นอนนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อือฮึ อ่ะโปรโมชั่นวันนี้นะครับโซโซโน่เนี่ยหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะครับโซโซโน่หนึ่งกล่องปกติราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมครับที่ชมอยู่ตอนนี้อยากจะได้เป็นเซตแบบทวงหุ่นสวยเซตแบบเป็นดูแลสุขภาพไปเลยเนี่ยนะฮะซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องครับซื้อสามแถมหนึ่งนะฮะปกติราคา
ฮะ
เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเราไม่ขายนะจ๊ะเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทย้ำสามแถมหนึ่งชุดนี้เพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทจัดไปเลยกับโซโซโน่นะฮะและแน่นอนว่าพี่ขวัญเองก็มีการค้นพบวิธีลดแบบควบคู่การปรับอาหารด้วยใครอยากรู้เคล็ดลับใครอยากรู้แบบว่าเคล็ดลับดีๆนะฮะในการลดน้ำหนักแบบให้สุขภาพดีไม่มีผลเสียเนี่ยก็สามารถนะครับพิมพ์
ค่ะ
ไลน์ แอดโซโซโน่ไทยแลนด์ได้ได้เลยนะตอนนี้ขึ้นด้านล่างแล้วเรื่องโปรโมชั่นเรื่องของรายละเอียดต่างๆก็ไลน์แอดเข้าไปคุยกันได้กับโซโซโน่นั่นเองนะครับ
ฮะ ค่ะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ